กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เสียงซาวด์ต้นคลิปนี่เป็นไง <laughs> เข้ากันกับคลิปนี้ไหม มาลองฟังดู ทางเรานี่ชอบนะ ชอบเสียงดนตรีเวลาเราเริ่มคลิปอะไรเงี้ย แต่ว่าท่านประธานบริษัทของเราท่านบ่มักค่ะ บ่มักให้เฮาลง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้น้องนาสิขอค่ะ น้องนาสิขอลงเสียงซาวด์เสียงดนตรีต้นคลิปสักหน่อย ฝากไปถึงท่านประธาน ถ้าท่านไม่ชอบยังไงก็พิจารณาดูแล้วกัน ท่านอยากให้เราทำคลิปดีๆ แต่ว่าท่านไม่อยากให้เราใช้เสียงดนตรีติดนั่นติดนู่นติดนี่ติดนั่น เมื่อวานนี่ก็แก้กันจนหัวหมุน แต่วันนี้เราปลดล็อกแล้ว แต่เราก็อยากท้าทายอำนาจมืดของท่านประธาน เอามาเข้าเรื่องของนาเลยแล้วกัน ต้นคลิปก็ดูแล้วว่า นาพาดหัวว่า เอาฟางไปทำอะไร นี่คือเหตุผลของเพื่อนๆ หลายคนที่ถามกันมาในคลิปก่อนๆ แล้วฉันก็จะมาเฉลยให้ฟังเด้อสาว ว่าฉันเอาฟางน่ะไปปกโคนต้นส้มโอ ซึ่งทุกคนอาจจะรู้ดีอยู่แล้วว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศร้อนและร้อนมาก ฉันเคยโพสต์เรื่องอุณหภูมิไปแล้วว่าที่นี่บุรีรัมย์บ้านฉันนี่มัน 43 ถึง 44 องศาเลยเด้อสาว จนหัวฉันแทบลุกเป็นไฟ ฉันมาถึงบุรีรัมย์ได้นานแล้ว แต่ว่าฉันไม่เคยสังเกตต้นส้มโอเลย วันหนึ่งฉันขับรถผ่านและฉันมองไปยังต้นส้มโอของฉัน และพบว่าต้นส้มโอของฉันกำลังจะเหี่ยวเฉาตาย ฉันเห็นใจก็หล่นอยู่ตาตุ่ม ตาย ปีนี้ฉันจะไม่ได้กินส้มโอเลยเหรอ วันต่อมาฉันก็แบกจอบแบกเสียมเข้ามาในสวนส้มโอและพบว่าเอามาทำไม ความจริงแล้วฉันควรหาน้ำมารดส้มโอ เพราะฉันได้ตรวจดูแล้วว่าต้นส้มโอขาดน้ำอย่างมาก เพราะฉะนั้นฉันจะถือจอบถือเสียมมาทำไม และเมื่อฉันได้ตรึกตรองพิจารณาคิดแล้วคิดอีก คิดมาเป็นระยะเวลาอีก 3 วัน ฉันก็คิดได้ว่าฉันควรที่จะไปหาฟางมาปกโคนต้นซะก่อน คิดนานเหลือเกิน ต้นส้มโอเกือบตุย จากนั้นไม่นานฉันก็ไปลากรถเข็น รถเข็นก็ยางแบน ทำไมทำงานอะไรสักอย่างต้องมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ข้อคิดหนึ่งที่ฉันคิดได้ว่า โอ้ย ถ้าเฮาจนเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อิหยังก็ติดๆ ขัดๆ บ่มีเงินมีทองมันก็เป็นแบบนี้นี่ล่ะ แล้วพอฉันลากรถเข็นไปถึงคอกวัวของพี่สาว ฉันก็หอบฟางอย่างไวเพื่อที่จะรีบเอามาปกโคนต้นของส้มโอ แต่แดดของประเทศไทยก็ไม่อำนวยความสะดวกของฉันเลย ร้อนมาก มันร้อนมากแทบจะเผาฉันทั้งเป็น แต่ดีที่บรรพบุรุษของฉันท่านได้ให้สิ่งหนึ่งที่สำคัญกับฉันมา นั่นก็คือผิวที่หยาบกร้านและหนา ทำให้ฉันสามารถอยู่กับแดดร้อนขนาดนี้ได้ แล้วแต่จะพูดไป แต่พอแต่เปิดผ้าม่านกั้น อุ้ย ไม่ใช่ละ และเมื่อฉันเข็นรถมาถึงสวนส้มโอของฉัน ฉันก็รีบขนฟางที่อยู่บนรถเข็นที่ยางแบนลงทันที และคำตอบของวันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่า ฉันเอาฟางมาทำอะไร มาปกโคนต้นส้มโอ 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 โอเค ซึ้งรับทราบ ในวันนี้ฉันขนได้หลายเที่ยว แต่ว่าฉันไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอลงได้ เพราะแดดมันร้อน โอเค แค่นี้จบคลิป จบ